ดีนะคะที่เมื่อคืนพี่สูรย์ไม่ได้กลับบ้าน เกิดสงครามคู่เอกระหว่างขวัญหล้ากับคุณฟองฟ้าด้วยค่ะ
เธอสองคนมีบางอย่างเสมอเหมือนกันในแง่ลบ
เรียกแม่ว่าแม่หน่อยสิลูก หนูขันแก้ว
ขอบพระคุณมากค่ะ แต่ว่า
ขอบพระคุณคุณอาน้อยมากนะครับ น้องคงเขินจนพูดไม่ออก เรียกแม่สิ ขวัญแก้ว
คุณแม่
และนี่ก็คือคุณยายแพรว คุณยายจัดห้องไว้ให้หนูแล้วนะคะ อยู่ใกล้กับห้องของพี่นาฏแล้วก็คุณแม่น้อย
ขอบพระคุณนะคะคุณยาย
ทีนี้แหละบ้านนี้ได้มีแขกประจำทำทีว่าจะมาเยี่ยมน้องสาวบ่อยๆแน่ ใช่ไหม
ขอบพระคุณคุณอา คุณยายแล้วก็น้องนาฏมากนะครับ น้องนาฏครับ พี่ต้องเตรียมหนังสือหรือว่าอุปกรณ์การเรียนอะไรบ้างครับ พี่จะได้ไปจัดหามาให้
นามีพร้อมแล้วค่ะ นาจบเอกด้านภาษานะคะ ไม่ต้องห่วง
ผมขออนุญาตอบรมสั่งสอนน้องสาวในการปรับตัวแล้วก็ประพฤติตัว ให้เหมาะสมเวลาอยู่ที่นี่สักครู่นะครับ
อ้าว นี่ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเมื่อเช้าเนี่ยแกยังอบรมไม่เสร็จเหรอหรือว่าอบรมยังไม่พอ
ไม่ต้องอบรมหนูเพิ่มเติมหรอกค่ะ หนูจำได้แม่นทุกคำพูดเลยค่ะพี่ชาย
ขึ้นไปดูห้องกับยายกับคุณแม่น้อยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตน้องสาวนะคะ
ไปไหน
ขยับไป
ไปไหน
ไอ้ศูนย์ วันก่อนอ่ะฉันยังเดทกับทิพย์แบบค้างเติ่งอยู่เลย วันนี้ ฉันขอไปเดทต่อได้ไหมอ่ะ นะ นะ
เชิญ
เย้ ฟ้าสีทองผ่องอำไพ หัวใจเบิกบานนะเพื่อนรัก ไปทิพย์ ไปครับ
BUGABOOINTER